สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันปวีณ์สุดา บทมูล วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องราวของเกษตรกรในวิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะกลาง เขตประเวศ ที่ยึดมั่นในแนวทางปลอดสารพิษมาตั้งแต่ต้น ด้วยหัวใจที่รักในธรรมชาติ และห่วงใยความปลอดภัยของผู้บริโภค ไปพบกับคุณชัยวัฒน์มูนะหนึ่งในเกษตรกรต้นแบบของชุมชนกันค่ะ พามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะกลางเขตประเวศ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกพืชผักอินทรีย์ ที่มุ่งสู่ความพอเพียงและความยั่งยืน ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้คุณลุงช่วยเล่านะคะ ว่าทำไมถึงหันมาทำเกษตรปลอดสารพิษคะ
จริงๆแล้วเราก็ทำ ปลอดสารพิษตั้งแต่แรกเริ่มอะเนาะถามว่าทำไมถึงหันมาทำเรื่องของสารว่าผักปลอดสารพิษก็คือแรกเริ่มเนี่ยเราทำในเรื่องของ ชุมชนอยู่ดีมีสุข นะฮะอยู่ดีมีสุขก็คือกินดี มีสุขนะครับแล้วก็เลยเอาเรื่องของผัก ปลอดสารพิษเนี่ย มาชู ทำเรื่องผักปลอดสารพิษแรก แรกๆนี่มันจะเป็นในเรื่องของ มีไปทำเรื่องของผักสลัด ผักเคล แล้วก็มันมีผักพื้นบ้านอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ พอทำไปเรื่อยๆตอนหลังนี่ก็เลยมาปรับเปลี่ยนคือเรื่องของเวลาเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนไป มาปลูก พวกผักกูดกระเตยคือปลูกพวกนี้มันคือเราไม่ต้องระยะ มันยาว เราไม่ต้องมาดูแล45วันหรือปลูก นะอย่างผักกูดเนี่ยปลูก 4-5 ปีเราก็ไม่ต้องไปปลูกมันเตยก็เหมือนกันระยะเวลามันค่อนข้างที่จะยาวนะฮะเหมาะที่จะดูแล เรื่องของบุคลากรด้วยอะไรด้วยนะครับนั่นคือตัวหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมถึง มาปลูกทำเรื่องของผักปลอดสารพิษ จริงๆแล้วเนี่ยเรา ตระหนักในเรื่องของสุขภาพ นะครับมาก ที่สุดเลยก็คือเราสังเกตได้ว่าถ้าเราไปซื้อผัก
ค่ะ
ตามท้องตลาด กลับมาแช่ตู้เย็น สักวันสองวันมันก็เหี่ยวแล้วมันก็จะเน่านะฮะแต่ของเราเนี่ย3 วันโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นมันก็ยังอยู่ได้มันเป็นตัวบ่งชี้ว่า มันจะมีตัวสารเคมีที่อยู่ในผักเนี่ยมันอาจจะ ผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้นะครับก็เลยมารณรงค์ให้ทำเรื่องของเกษตรปลอดสาร นะครับเราได้บางกอกกีมาแล้วนะครับ
ค่ะ ที่นี่จะมีการปลูกพืชหลากหลายค่ะ รวมทั้งพืชอายุสั้นและพืชอายุยาว เช่น ผักกูด มะนาว มะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ กล้วยสายพันธุ์ต่างๆ มีทั้งกล้วยน้ำว้าดำ กล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วยเทพนม กล้วยฟลอริดา กล้วยหอมแฝด กล้วยหอมโอกินาวา กล้วยหักมุก กล้วยเล็บมือนาง กล้วยขนุน ส้มเดโกปอง เฟิร์น และใบหม่อนค่ะ คุณลุงชัยวัฒน์ใช้วิธีการควบคุม แมลงศัตรูพืชยังไงคะ ถ้าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ มันจะมีของที่สวนศูนย์เรียนรู้นะฮะวิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะกลางเราจะมีสองส่วนส่วนของ outdoor นะครับซึ่ง outdoor เนี่ยเราการบริหารจัดการเนี่ยต้องเยอะมากกว่าที่อยู่ indoor เพราะว่าเรามีมุ้งนะฮะกันแมลงได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนของ outdoor เนี่ยเราก็จะใช้สารชีวพันธุ์ที่ทำจาก สะเดาก็ดีเนี่ยที่เราทำเองนะฮะ หมักเองอะไรเองทั้งหมดที่นี่เราจะไม่ซื้อนะครับเราจะไม่ซื้อทุกอย่างเราจะทำเองทุกอย่างนะครับแม้กระทั่ง น้ำสกัดจากสะเดา ใบยาสูบก็ดีนะครับเราใช้ฉีด พ่นเพื่อป้องกันนะครับส่วนใน indoor ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าใน indoor เนี่ยเราจะใช้น้อยกว่า outdoor เพราะเรามีมุ้งนะครับ กันแมลงได้ระดับหนึ่ง
กลุ่มลูกค้าหลักๆเลยนะคะ คือใครคะ แล้วก็มีช่องทางจำหน่ายอย่างไรบ้างคะ
ครับ ที่นี่เนี่ย หลักเลยเราเน้นชุมชนเป็นหลักก่อนนะครับคือคนในชุมชนเนี่ยก็จะสั่งซื้ออย่างผักกูดเนี่ยเราก็จะโทรมาสั่งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะส่งที่ตลาดใกล้บ้านนะครับอย่างตลาดพัฒนาการตลาดเอี่ยมสมบัติอะไรอย่างนี้แล้วก็กำลังจะขยายที่ไปที่ตลาด number one นะครับที่รามสอง ก็ส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์ก็มี นะครับ เราจะขายออนไลน์ก็มี บ้างนะครับก็เป็นพวกแปรรูปนะครับที่นี่เราเริ่มแปรรูปเป็นไอศครีม นะครับมีกล้วยฉาบมีไอศครีมมี ผัก powder kale ผงอะไรพวกนี้เราก็ทำอยู่
มีคำแนะนำอะไรสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากทำเกษตรแบบปลอดสารพิษไหมคะ
มันคืออย่างนี้เราครับ เราต้องดูว่า อยากให้น้องๆรุ่นใหม่นะสนใจเรื่องของการเรื่องของโลกร้อน นะครับเพราะเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมด้วยโดยตรงนะเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกับอนาคต นะครับต่อไปข้างหน้าก็อยากให้เยาวชน ที่ สนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ย ไปศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ลองทำดูจากเล็กไปใหญ่นะครับ ก็เมื่อเกิดความชำนาญเนี่ย มันสามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้นะ ก็อยากให้เขา ทำกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตแล้วเนี่ย เขาบอกว่าพอบอกว่าเกษตรอินทรีย์เขาบอกว่าโอ้ยยากยุ่งยากจริงๆมันไม่ใช่ยุ่งยาก ถ้าเราไม่ใช้เคมีก็คือเกษตรอินทรีย์ถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราก็คือเกษตรอินทรีย์ นะฮะเราก็หมักเองทำเอง มันไม่ได้ ยากอย่างที่คิดนะครับอยากให้ตระหนักถึงตรงนี้ให้เยอะๆนะครับ
ขอบคุณคุณลุงชัยวัฒน์มูนามากนะคะ ที่สละเวลาให้เราในวันนี้ และสำหรับคุณผู้ชม คนไหนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ และสนใจเรื่องเกษตรปลอดสารพิษ หวังว่าการพูดคุยในครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ